สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาท่องศัพท์อยากมาท่องศัพท์ด้วยอ่ะ ขอท่องศัพท์ด้วยสิ ได้ได้ได้ศัพท์ที่กาคำผิดครับ เดี๋ยวหมาชี้ให้ดู หมาคำนี้มาบอกว่าคำที่79คำที่79ค่ะคำที่87คำที่88คำที่89คำที่92เพื่อเอาไปสอบ Rock แปลว่าซุง musician แปลว่านักดนตรี neck แปลว่าคอ nest จำไม่ได้แล้วอะครับ ox แปลว่าวัว แพเส้น อันนี้จะนี้แปลแต่จำไม่ได้แล้วครับ parrot นกแก้ว path แปลว่าเส้นทาง pomelo แปลว่าส้มโอ pork เนื้อหมู อันนี้ leash แปลมาแล้วจำไม่ได้ครับ seal ผนึกผนัง
แมว แมวอะไร แมวน้ำ
เอาแมวนะ soap แปลว่าสบู่ speak แปลว่าพูด stick เหรอแปลมาแล้วจำไม่ได้ครับ study study แปลว่าเรียน sweet แปลว่าหวาน swing แปลว่าแกว่ง tortoise แปลว่าเต่า use แปลว่าใช้ violin ก็แปลว่า violin want แปลว่าต้องการ ยังมีบางคำที่ผมยังท่องไม่ได้ แต่ผมก็ต้องพยายามท่องครับ เพื่อจะเพราะว่าจะสอบแล้วผมก็ต้องท่องให้ครบทุกคำเหลืออีกไม่กี่คำแต่ก็เหลืออีกหลายคำเหมือนกันครับ เพื่อนๆอย่าลืมท่องศัพท์กันด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหมา